ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็มาติดตั้งกับรถ CBR สามร้อย อาร์ นะครับตัวนี้ก็จะเป็นกล่องมโนชิปนะครับตัวนี้นะครับส่วนคอยนั้นนะครับก็จะอยู่นี่เลยครับเห็นไหมครับคอย อ่าพอล้วงออกมาปุ๊บเราดูฝั่งนี้นะครับจะอยู่ด้านบนนะครับ เห็นไหมครับเดี๋ยวผมจะขยับให้ใหม่นะครับเสียบด้านบนนะครับอ่าด้านบนนะครับ ดึงคอยออกมาตัวล่างไม่ใช่นะครับเอาตัวบนนะครับตัวบนเราก็เสียบ ตัวผู้และตัวเมียเข้าหากันแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับเราก็สามารถที่จะ ใช้งานได้เลยนะครับสำหรับกล่องมโนชิปนะครับก็คือตัวนี้มโนชิป นะครับเสร็จแล้วเราก็ เสียบไว้ด้านในได้เลยนะครับนี่นะครับต้องยกถังมานะครับเพื่อทำการติดตั้งได้ง่ายขึ้นถ้าไม่งั้นล้วงลำบากมากนะครับโอเคครับผมสำหรับ CBR สามร้อย ครับ